ได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับเด็กชายกัชทะพระฤทธิ์นะครับวรินทร์พีรสิทธิ์นะครับการทริศนะครับ
เดินเลยเดินเลย เดินไปขึ้นทางโน้น
การทริศแล้วก็อภิคุณอยู่ไหนครับมาเลยครับ5คนมา ขึ้นมาบนเวทีเลยลูกนะครับเด็กชายทั้ง5คนนะครับที่ได้รับรางวัลไม่เกิน15ปีซ้ายขวาขึ้นมาได้หมดเลยครับบันไดก็ได้
บอกคนไหมไปบอกคนไหม
เอามาครับถ้วยรางวัล
โด
ไม่เกิน15ปี5กิโลเมตรครับ
โด
มาส่งรับมาทีละคนครับ
โด ไปบอกชื่อใหม่ไปบอกชื่อใหม่
โอเค เอามารอฝั่งนู้นลูกชื่ออะไรครับ กะชัด โอ้โหชื่อนี้อ่านยากมาเลยฮะกอไก่ชอชดาตอปะตักตอปะตักผมไม่งงเลยฮะเด็กรุ่นนี้กะชะทะพิสิทธิ์การรักษาอ้าวรับรางวัลครับถ้วยคนแรกเลยอ้าวท่านผู้การมอบให้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เอาเพื่อนๆมายืนข้างๆนะครับ
ไปดึงย้ายเหนียวมาไปดึงย้ายเหนียวมา
ครับถ่ายรูปครับ
ดึงย้ายเหนียวมา
อ้าวถ้วยต่อไปมาเลยครับน้องวรินทร์อยู่ป่ะครับชื่ออะไรครับ เอาเราก่อนแล้วก็ได้ชื่ออะไรครับ อภิคุณช่วยมากครับอันนี้จากอำเภอเพนใช่ไหมครับอ้าวไปครับอภิคุณ ยืนรอก่อนรับแล้วมาทางนี้ครับเดี๋ยวถ่ายทีละคนแล้วก็ถ่ายรวมอีกทีหนึ่งครับผม อภิคุณ
เอากล้องมาถ่ายรูปหรอมั้ง
ไหนครับวรินทร์วรินทร์เชิญครับวรินทร์รับถ้วยครับ
กล้องเจ้า
ไปเอาเก็บไปแล้ว
วรินทร์
บ่รู้รหัส
วรินทร์ต่อไปพีรสิทธิ์ใช่ไหมครับ พีอะไรนะครับ พีรวิทย์นะครับแหมบางทีเขียนชื่ออ่านไม่ออกเด็กชายพีรวิทย์ครับ น้องพีรวิทย์นะครับอายุไม่เกิน15ปีนี่15พอดีเลยนะครับ แล้วใครอีกคนหนึ่งเอ่ยชื่ออะไรครับอีกคนหนึ่ง